สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอแรกที่แม่ถ่ายตอนขณะที่แม่ท้องไออุ่นอยู่ ไออุ่นเป็นชื่อเรียกของลูกตอนที่อยู่ในท้อง เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สวัสดีค่ะไออุ่น ตอนนี้แม่นั่งรออยู่หน้าห้องเจาะน้ำคร่ำเจาะเสร็จแล้ว แล้วเราก็รู้แล้วด้วยว่าลูกเป็นลูกชาย เพราะว่าลุงหมอเอาผมอัลตราซาวด์วางปั๊บ จูไออุ่นก็โผล่กระเด้งออกมาแถมฉี่ด้วย แล้วก็ลูกแข็งแรงดี
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ปิกี้
หา
ปิกี้กี้